นี่สตรอเบอรี่นะกินแล้วซีมันบ่เถ่าเขาว่านั่นนะ เป็นความเชื่อกินให้ดูได้ อืม อืม สตรอเบอรี่หวานมาก นะพรีเมียมวันนี้ กินถูกวิธีกินอย่างนี้เนี่ย อืม อืม ในท็อปนี่กล่องหลายร้อยนะพรีเมียมอ่ะ วันนี้เราเอาตัวท็อปมาขายให้ เพื่อนๆเรานะ อย่าลืมมานะอืม กะว่าทั้งวันในวันนี้เอามาเยอะ เอาตัวท็อปมาเลยมาขายให้ สตรอเบอรี่ กินของจังกินกันจังของเราก็มีชื่ออยู่แล้วนะไปขายที่ไหนก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะ มาอุดหนุนกันเต็มที่นะ วันนี้ก็วันที่ วันที่อย่างกับแซ่
สิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดวะเออ สามสิบเอ็ด หกสี่จะเข้าหกห้าเดือนเพื่อนนะวันนี้ได้สตรอเบอรี่สไลด์พิเศษนะ ตัวท็อปเลยนะตัวท็อปเลยนะ
ที่ไหนครับบอกด้วยที่ไหนบอกด้วย
เออที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะเพื่อนนะ เออเดี๋ยวจะกินโชว์ให้ดูเด้ <laughs> วันนี้สตรอเบอรี่ตัวท็อปเลย นะขายสามสิบห้า ห้าสิบลูกนะที่อื่นเขาขายลูกละร้อยเด้ นะเดี๋ยวจะกินให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ บริหารโดยเสี่ยอาร์ตเด้กินกันจังไดฟุกุเขานะ อย่าลืมนะเพื่อนนะวันนี้นะมากินไดฟุกุกันนะ ขนมแห่งความโชคดีอยู่แล้วนะชื่อเขาก็บอกว่าอย่างนั้น นะเออกดติดตามให้ด้วยก็ดีเด้แชร์แชร์เลย แชร์ได้แชร์เลยนะจะขอบคุณมากเดี๋ยว มาจะลดราคาพิเศษให้ นะเออจากสามสิบห้าก็เป็นสามสิบหก <laughs> นี่นี่เราเตรียมเตรียมเต็มที่แล้วนะฮะ วันนี้สตรอเบอรี่ตัวท็อปเลยนะฮะอร่อยมาก เออมาอุดหนุนได้นะครับเดี๋ยวจะกินโชว์ให้ดูเลยอันนี้ก็ถ่ายหน้าร้านบรรยากาศ พนักงานนี่โสดหมดนะฮะ เออ ไอหมูอ้วนก็กระล่อนหน่อยด้วย อันนี้เราปั้นกันสดๆเลยนะครับ ฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับ สองเข็มแรกเป็นซีโนแวคนะ เข็มที่สามนี่เป็นเอ็กตร้านะฮะเอ็กตร้า <laughs> ก็โอเคนะได้ฉีดก็ถือว่าโอเคละ นะเออ แท็กซี่นี่ส่วนใหญ่จะเข็มสามหมดแล้วนะฮะ มานะเพื่อนๆนะนี่ไซส์นี่เลยนะครับวันนี้นะฮะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะเพื่อนๆนะอืม ถ้าสนใจทำธุรกิจก็ พิมพ์ จี พี เอส นะเพื่อนๆนะ กินกันจังไดฟุกุนะหรือไม่งั้นก็ดูคลิปทางท้ายก็ได้ นั่นแหละเถ้าแก่ใหญ่เรานะ บาหนวด เขาเรียกลุงลุงนั่นแหละเธอมีแบรนด์ของตัวเองด้วยนะ คุยได้ใจดีฮะ กำไรทุ่มๆนะฮะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เราได้พิเศษนะฮะสตรอเบอรี่ชุดพิเศษมาเลยนะ อืม นี่นี่ก็ ยังโสดอยู่นะฮะสาวๆนี่โสดทั้งนั้นเลย เออผู้บ่าวนี่ไว้ใจไม่ได้เด้ อืม แท็กซี่นี่ก็ไว้ใจไม่ได้เด้ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะเตรียมงานนะสักพักก็จะมีคอนเสิร์ตมาเล่น
เป็นไงครับกับการฝึกปั้นขนมไดฟุกุหนึ่งนาที ทุกคนปั้นเป็นแล้วใช่ไหมครับ ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามานะครับหรือติดต่อตามเบอร์โทรข้างบนนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ